ไปวัดที่ใหญ่ที่สุดในเวียดนาม ตอนเย็นตอนเย็น นี่ร้าน
ตั้งแต่ลูกแรกนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อค้าท่านมาเลือกได้ตอนนี้ในราคาเดียวกันหนึ่งร้อยยี่สิบ
งวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังกัน ตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ
ดูนะ ขอบารมีท่านน้อมกำลังจักรพรรดิ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตผ่านที่เรา กำหนดไปสามโลกธาตุกำหนดไปในสิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมดนั่นแหละอัญเชิญเทพพรหมทั้งหลายทุกภพทุกภูมิโลกของวิญญาณโอปาติกะ บริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปแถวบ้านเรานะ ที่ทำงานที่เราอาศัยนั่นแหละที่เราเลี้ยงชีพนั่นแหละ หลวงตาอ่อยในหลวงนะฮะรัชกาลที่เก้า พระสยามพระศรีสยามวีรกษัตริย์วีรบุรุษวีรสตรีทั้งหลายเจ้าพ่อหลักเมืองพระเจ้าเมืองพระทรงเมืองทุกจังหวัดพญาครุฑยักษ์นาคคนดันลับแลพระศกกุมพันพร้อมบริวาร ชาวป่าหิมพานต์ทั้งหมด ฤาษีดาบสนักบวชทั้งหลายพระแม่คงคาพระแม่โพธิ์ศพแม่ธรณีสวดพร้อมกับเรานะฮะ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจะมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตร